การกินเงาะแบบถูกวิธี หวานไหม หวานไหนทำนี่ very good very good ไอ้ บักใหญ่ครับบักใหญ่สวัสดีครับสวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านและก็สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปช่องอุ๊ชิตับ Channel วันนี้อุ๊ชิตับอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเสิงสางนี่ครับ พี่น้องดูครับต้นข้างหลัง เป็นเงาะโรงเรียน <laughs> นี่ครับเงาะโรงเรียนครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่ต้นเงาะเนี่ยอายุเห็นแต่ต้นเล็กๆนี่อายุประมาณ30 ปีขึ้นครับ แต่ว่าต้นเล็กนี้ก็คือแต่งกิ่ง ก็คือ ตัดต้นแต่งกิ่งใหม่ให้กิ่ง มันงอกออกมาใหม่อันนี้ก็เพิ่งงอกมากิ่งนี้ประมาณ2 ปีครับขนาดนี้เดี๋ยวดูกล้องหน้าแล้วกันพี่น้องมันเริ่มออกผลออกลูกแล้วครับ นี่ นี่ครับเงาะโรงเรียน ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ เงาะโรงเรียนนี่ครับ ดกๆสวยๆนี่ครับพี่น้อง นี่ขออนุญาตแกะ กินสดๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับมีเขาเรียกว่าเพลเลียเพลเลีย <laughs> เปิดดูนี่ครับ ผลต่ำๆเลยครับ ไปพี่ไม้เก็บ นี่ครับพี่น้อง เปิด นี่ครับพี่น้อง เงาะปลอดสารพิษครับไม่ได้ฉีดยา ฉีดสารเคมี นี่ครับ เก็บเลยพี่ไม้ ไหนพอตุ้ยให้เก็บอันไหนนี่ต้องเอาเลย เก็บเลยพี่ไม้หักเก็บ เย่มาช่วยเก็บนี่เนี่ย
การกินเงาะจะถูกวิธี
ไหนกินในพูดไหน ให้ไง มันกินแบบไม่เด็ดเลยพี่น้องการกินเงาะแบบถูกวิธี บ้า บ้า หวานไหม หวานไหนทำนี่ very good very good very good ไอพี่ตั้งกินเงาะแบบถูกวิธีดิ เอากินยังไง ไม่ต้องเขาไม่ต้องเด็ดเขาแกะกินในนู้นเลย เอา บ้าบ้าอุ้ยอุ้ยดูครับเว้ย เดี๋ยวพี่น้อง ครับ ครับผม อ่ะพี่น้อง ดูครับเนื้ออุ้ยแค่แกะก็หวานแล้วครับ เนื้อ
ไม่แกะ
หนา
เยี่ยมมาก
นะฮะ อืม อืม อืม
วางไว้นี่แหละเดี๋ยวก็เก็บ
เดี๋ยวไปดูต้นกระท้อนครับท่านผู้ชมครับ นะ เห็นแต่ต้นน้อยๆนี่ครับ ซื้อ ยางมา ถุงมาผูกนี่หมดไป800 บาท <laughs> นี่ครับผลมันดกมากพี่น้อง อืม
จะขึ้นเอายังไงอะ
อืม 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 ครับพี่น้อง อืม นี่ครับกระท้อน ต้น มันก็ ดูครับ เต็มไปหมดเลยครับ ดกดกครับพี่น้องนี่เฮ้ย ครับ ดกมากครับ นี่ขนาดกิ่งมันหักด้วยนะครับเนี่ยนะ ดูครับเต็มต้นเลย นี่เก็บใส่ ลังเนี่ย เบ้อ พี่น้องนี่สุก เต็มต้นหมดเลยครับนี่เบิร์ด เดี๋ยว นี่ครับ อุ้ยเต็มไปหมดพี่น้อง มีแต่ลูกบักใหญ่ครับพี่น้องลูกหนึ่งก็โอ้เกือบกิโล นี่ครับ โอเคเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็จะ ไปเก็บเงาะแล้วก็ มาเก็บกระท้อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะช่วยทางพี่แม็กเก็บ ก็จะได้ไวครับวันนี้มีเวลาแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์ อันนี้มาเที่ยวครับอยู่ที่ โคราชอำเภอเสิงสางบ้านสมบัติเจริญนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับเก็บแป๊บเดียวนี่ครับ
วิธีกินมะม่วงให้เหมือนเงาะนั่นแหละ
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ มาสนุกสนานแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับ Channel นะครับอู้ ไม่ ไป เอ้ยบักใหญ่ครับบักใหญ่ นี่ครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม